ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับในชั่วโมงนี้นะครับก็อยู่ในรายวิชาต้านทุจริตศึกษานะครับของชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับ ก็ในการจัดการเรียนการสอนในช่วงโควิดอย่างนี้นะครับในวิชาต้านทุจริตศึกษานะครับ ก็จะเป็นวิดีโอคลิป นะครับแล้วก็มี ภาระงานนะครับท้ายคลิปให้นักเรียนได้ลองทำ นะครับก็เดี๋ยวทุกอย่างดีขึ้นเราก็จะได้เรียนกันอย่างปกตินะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปรับชมนะครับ วิชาต้านทุจริตศึกษานะครับ ซึ่งจริงๆแล้ววิชานี้นะครับนักเรียนอาจจะคุ้นนะครับเพราะว่านักเรียนได้เรียนมาตั้งแต่ ระดับชั้น ประถมต้นละเนาะในวิชาต้านทุจริตศึกษาเนี่ยซึ่งเป็นโครงการที่สปท.เนี่ยจัดให้เรา นะอยากให้นักเรียนได้นะครับเรียนเพื่อที่จะได้รู้นะครับในเรื่องของการทุจริตนะครับ ก็เข้ากับโครงการหนึ่งของรัฐบาลคือโตไปไม่โกงใช่ไหมครับในส่วนของชั่วโมงนี้นะครับก็จะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับก็คือการคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ก็สอนโดยคุณครูนะครับผม ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวไปดูความเป็นมานะครับของวิชาต้านทุจริตศึกษาก่อนว่าเขามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับบางคนเรียนมานานแล้วแหละแต่ยังไม่รู้เลยที่มาที่ไปนะครับนักเรียนดูที่ PowerPoint นะครับผม สัญลักษณ์แรกนะครับโลโก้แรกนะครับเป็นสีม่วงๆนะครับแล้วก็มีชฎาอะไรตรงนี้นะครับนี่คือสัญลักษณ์ของปปช.นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับซึ่งเขาร่วมมือกับสปท.นะครับก็คือการศึกษาขั้นพื้นฐานของเราเนี่ยนะจับมือร่วมกันเพื่อร่างเป็นหลักสูตร นะครับ เป็นวิชาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการป้องกันการทุจริต อย่างที่นักเรียนทราบก็คือในสังคมไทยเรามีเรื่องของการทุจริตค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยมีการจัดตั้งหลักสูตรนี้ขึ้นมานะครับนี่คือความเป็นมาเนาะเนื้อหานะครับที่นักเรียนจะได้เรียนนะครับ ใน วิชาต้านทุจริตศึกษานะครับของชั้นประถมศึกษาปีที่6ของเราเนี่ย ก็ จะเน้น ไปในเรื่องของการป้องกันการทุจริต นะครับซึ่งจะเข้ากับยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ชาติคืออะไรนะครับก็คือสิ่งที่เขากำหนดขึ้นมา ในการที่จะพัฒนาชาตินะครับว่าจะเป็นในทิศทางไหนซึ่ง หลักสูตรนี้ เขาว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ยเป็นระยะที่3ละก็คือตั้งแต่ปีพุทธศักราชนะครับ2560 ถึง 2564 ก็คือปีนี้ ยุทธศาสตร์ที่1นะครับก็คือการสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต ไม่ทนนะครับนะก็จะมุ่งเน้นในเนื้อหาที่สำคัญก็คือ ไม่ทนต่อการทุจริตนะก็โดยเริ่มต้นจากภายในโรงเรียนแล้วก็ขยายสู่สังคมนะครับผม อันนี้คือเนื้อหานะครับ จุดมุ่งหมายของรายวิชานี้นะครับ ก็มีด้วยกันอยู่ 9 จุดมุ่งหมายนะครับ 1 ก็คือตระหนักและเห็นความสำคัญของการต่อต้านการป้องกันการทุจริตนี่คือสิ่งที่สำคัญ 2 นะครับมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวม 3 มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความละอายต่อความไม่ทนต่อการทุจริต 4 มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสตรองก็คือจิตพอเพียงต้านทุจริต 5 มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเป็นพลเมืองแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคม 6 สามารถคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวมได้ 7. ปฏิบัติตนเป็นผู้ละอายและไม่ทนต่อการทุจริตทุกรูปแบบนะครับ 8. การปฏิบัติตนเป็นผู้สตรองก็คือมีจิตใจนะจิตพอเพียงที่จะต่อต้านการทุจริต 9. การปฏิบัติตนตามหน้าที่พลเมืองแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมนี่คือจุดมุ่งหมายทั้งหมดที่เราจะต้องเรียนกันนะครับในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นี้นะครับ นี่ก็เป็นคำอธิบายรายวิชาเนาะว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรนะครับก็เนื้อหาที่คุณครูได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับส่วนเรื่องกระบวนการจัดการเรียนรู้เนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่ 5 ขั้นตอนนะครับ5 step ก็จะมีการอภิปรายการสืบสอบหาความรู้แล้วก็การแก้ปัญหา นะแล้วก็มีการอ่านการเขียนด้วยนะครับเพื่อให้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการต่อต้านการทุจริตนะครับ ผลการเรียนรู้นะครับอันนี้ก็มีด้วยกันอยู่ 9 ข้อนะครับเนาะ ทำไมเราถึงต้องเรียนเรื่องการต้านทุจริต สาเหตุครับ มาดูสาเหตุการต้านทุจริตก่อนการทุจริตนะ ปัจจัยนะครับที่เกิดการทุจริตขึ้นมาเนี่ยมันมีด้วยกันก็คือมีทั้งปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอก ดูด้านปัจจัยภายในนะครับก็ได้แก่การหย่อนในเรื่องของคุณธรรมและความซื่อสัตย์ไม่มีความละอาย ความเกรงกลัวต่อบาปก็คืออาจจะมีศีลธรรมน้อยลงนะครับ 1.2 ก็คือโอกาสครับบางคนบอกเฮ้ยทำไมโอกาสมาเกี่ยวอะไรกับการทุจริตบางคนมีโอกาสไงครับมีโอกาสเข้าไปอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่เราสามารถที่จะเฮ้ยเรามีช่องทางในการทุจริตได้ ก็เลยเกิดการทุจริตขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีสิ่งจูงใจนะครับแล้วก็การเสี่ยงภัยนะครับเข้ามาด้วยเนาะในการเป็นสาเหตุอันนี้คือเป็นสาเหตุภายในก็คือ เป็นเรื่องของจิตใจของตัวบุคคลนั่นเองนะครับ ดูต่อไปครับสาเหตุนะครับการทุจริตเป็นปัจจัยภายนอกบ้างที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือด้านเศรษฐกิจและการครองชีพอันนี้สำคัญเลย เมื่อ เศรษฐกิจไม่ดี ทำให้การครองชีพเนี่ยหรือว่าเงินที่ใช้ในการครองชีพเนี่ยน้อยลงเนี่ยมันจึงเป็น จุดหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยกล้าที่จะทุจริต นะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยก็ไม่อยากทำหรอกแต่ว่าด้วยความต้องอยู่รอด ก็ต้องทำนะครับนี่ก็เป็นปัจจัยภายนอกที่เข้ามาด้านการเมืองก็มีผลนะครับด้านสังคมก็มีเหมือนกันในยุคปัจจุบันนี้ก็เป็นสังคมนิยมคนมีเงินนะครับใครมีเงินก็เป็นที่นับหน้าถือตาไปทุกคนก็เลยอยากจะมีเงินกันบ้างนะครับ การบริหารของรัฐบาลขาดประสิทธิภาพอันนี้ก็ส่วนหนึ่งเนาะช่องว่างของกฎหมายก็มีนะครับตำแหน่งหน้าที่ที่เอื้อต่อการทุจริตนะครับบางคนมีอำนาจหน้าที่ตำแหน่งใหญ่โตก็มีโอกาสที่จะทุจริตนะครับก็ จะกระทำเนาะอยู่ภายใต้อิทธิพลและสิ่งแวดล้อมนะครับสุดท้ายครับติดอบายมุข อาจจะติดพนันต้องการเงินต้องการใช้เงินด่วนอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้ นะครับทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยภายนอกนะครับ ผลกระทบ ดูซิว่า เกี่ยวข้องยังไงเมื่อเกิดการทุจริตขึ้นมาแล้วนะครับผลกระทบที่ตามมานะครับจะเป็นอย่างไรนักเรียนดูเลยนะครับ ความเชื่อมั่นจากประชาคมโลกอันนี้สำคัญมาก ถ้าประเทศใดที่มี นะครับการทุจริต มากนะครับความเชื่อมั่นหรือการลงทุนเนี่ยเสถียรภาพพวกนี้จะลดลง ถ้าคุณครูจำไม่ผิดนะครับประเทศไทยเรานะครับเคยถูกสำรวจนะครับว่าเป็นประเทศที่มีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย เรา น่าจะติดนะครับลำดับท็อป 10 ของโลกเลยนะครับเพราะว่าในเรื่องของการทุจริตตรงนี้ก็ยังคงมีให้เห็นอยู่นะครับ อันนี้คือเรื่องของความเชื่อมั่นต่อไประบบเศรษฐกิจ ก็จะมีเรื่องของการเบี่ยงเบนทรัพยากร ลดรายได้ของรัฐบาลนะครับมันส่งผลกระทบนะทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นคุณภาพลดลงนะความมั่นคงของรัฐบาลลดลงนะครับเมื่อเกิดการทุจริตคอร์รัปชันขึ้นนะครับด้านสังคมและวัฒนธรรมหน่วยงานก็เปลี่ยนไปพอมีการทุจริตนะก็มีการเปลี่ยนในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆกฎระเบียบต่างๆก็จะหย่อนยานลงไปความปลอดภัยก็ลดลงอาชญากรรมต่างๆนะครับก็จะเกิดขึ้นนะครับนี่คือเรื่องของสังคมและวัฒนธรรม แล้วก็สุดท้ายนะครับประชาชนผู้เสียภาษี คำว่าภาษีนะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนใน วิชาสังคมนะครับเงินภาษีที่เสียไปเนี่ย ก็คือเงินที่ใช้ในการพัฒนาประเทศชาติเนี่ยเนาะบางส่วนเนี่ยมันถูกนำไปจัดการในเรื่องของการทุจริตการคอร์รัปชันมันก็เป็นงบประมาณที่ นะสูญเสียไปโดยใช้เหตุถ้าเราปลูกฝังที่จิตสำนึกของคนแล้วเนี่ย นะเหตุการณ์หรือว่าผลกระทบในเรื่องการทุจริตเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับนะนี่ก็คือสิ่งที่มันนะครับเกิดขึ้นจริงในสังคมนะครับ สำหรับภาระงานในวันนี้นะครับ ก็หน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับก็จะเป็นการคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้นักเรียนนะครับนิยามความหมายนะนักเรียนอาจจะเอาตามความคิดของนักเรียนเองก็ได้นะครับนักเรียนมีความคิดเห็นยังไงไอ้คำว่าประโยชน์ส่วนตนเนี่ย มันหมายถึงอะไรในความคิดของนักเรียนนักเรียนคิดว่ามันคืออะไรนักเรียนก็สามารถเขียนลงมาได้เลยหรือนักเรียนจะนะเสิร์ชหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับพร้อมกับยกตัวอย่างเหตุการณ์หรือพฤติกรรม ที่มัน เกี่ยวกับประโยชน์ส่วนตน เป็นพฤติกรรมก็ได้ครับการแสดงออกพฤติกรรมใดที่มันเป็นประโยชน์ส่วนตน นี่คือ ภาระงานนะครับ ส่วนที่2นะครับ เป็นประโยชน์ส่วนรวม หมายถึงอะไรนักเรียนก็เขียนนิยามความหมายมาเมื่อกี้ส่วนตนใช่ไหมอันนี้ส่วนรวมนะครับผลประโยชน์ส่วนรวมคืออะไรตามความคิดตามคำนิยามของนักเรียนเองก็ได้นะครับอยากให้นักเรียนลองคิดนะนักเรียนอาจจะศึกษามา สักนิดนึงแล้วนักเรียนก็มานิยามเป็นความหมายของนักเรียนเองนะครับเนาะมันก็จะได้เกิดเป็นความคิดใหม่ๆขึ้นมานะครับแล้วก็ให้นักเรียนยกตัวอย่างนะครับเหตุการณ์หรือพฤติกรรมนะที่เกี่ยวข้องกับประโยชน์ส่วนรวมด้วยนะครับเช่นการกระทำอย่างนี้นะเป็นประโยชน์ส่วนรวมนะประโยชน์ส่วนรวมคืออะไรนักเรียนก็ต้องนิยามก่อนนะครับถึงจะทำตรงนี้ได้เนาะในส่วนของวิชานะครับต้านทุจริตนะครับในชั่วโมงนี้ก็เป็นงานเบาๆนะครับเป็นภาระงานเบาๆเนื่องจากในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบนี้เป็นวิดีโอคลิปเนี่ยนะก็เดี๋ยวให้นักเรียน นะครับศึกษาคลิปที่คุณครูสอนนะครับแล้วก็นักเรียนก็จะทำเป็นชิ้นงานออกมาตรงนี้นะครับผม หากนักเรียนไม่เข้าใจนะครับหรือว่าสงสัยนักเรียนสามารถสอบถามในไลน์ได้เลยนะครับในไลน์กลุ่มซึ่งคุณครูเนี่ยอยู่ในไลน์กลุ่มทุกห้องอยู่แล้วนักเรียนสามารถถามได้หรือว่าถ้าเกรงใจเพื่อนๆคุณครูก็ถามส่วนตัวก็ได้นะครับเนาะในรายวิชานี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับนักเรียนเนาะไม่ต้องเครียดอะไรมากเนาะในเรื่องวิชานี้นะครับก็เรียนคลิปแล้วก็ นักเรียนก็ นะครับตอบคำถามนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่นักเรียนทำได้อยู่แล้วเนาะโอเค นะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนนะครับนะ โชคดีนะครับ ปลอดภัยจากโควิดนะครับก็ เนาะจะได้เรียน แล้วก็จะได้เปิดเทอมจะได้เจอกันนะครับ โอเคก็สำหรับวิชาต้านทุจริตชั่วโมงนี้นะครับก็มีภาระงานนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็คือในเรื่องของประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ก็ให้นักเรียนทำลงในสมุด ซึ่งสมุดเนี่ย ก็ คิดว่านักเรียนคงมีไม่ครบทุกเล่ม นะครับไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ ในรายวิชาที่คุณครู รับผิดชอบ ที่คุณครูสอนเนี่ยเช่นสังคม ประวัติศาสตร์แล้วก็ต้านทุจริต3วิชานี้ อนุญาตให้นักเรียน รวมเล่มเป็นสมุดเล่มเดียวได้ นะครับอนุญาตนะเนื่องจากในสถานการณ์อย่างนี้เนาะการซื้อสมุดการจัดหาสมุดเนี่ยมันก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงก็ไม่เป็นไรเอาช่วงนี้ไปก่อนนักเรียนสามารถรวมได้แต่ถ้าใครที่พอมีสมุดที่ยังคงเหลืออยู่นะครับของปีที่แล้ววิชาสังคมปีที่แล้วนักเรียนเอามาใช้ได้นะครับนักเรียนก็อาจจะแยกเป็นเล่มเป็นสัดส่วนก็ได้ไม่ว่ากันเนาะอย่างไรเสียนักเรียนก็ทำนะครับภาระงานนะในทุกๆวิชาเนี่ยลงไปเพราะว่าคุณครูเขานะต้องใช้คะแนนตรงนี้ด้วยนะครับในส่วนของวิชาของคุณครูเนี่ยก็เอาง่ายๆเลยแล้วกันเนาะเล่มเดียวเลยรวมวิชาของครูทั้งหมดเลยนะครับที่คุณครูสอนเลยเนาะสังคมประวัติต้านทุจริตได้หมดเลยนะครับไม่ว่ากันเนาะนักเรียนทำใส่สมุดหรือใครจะทำใส่กระดาษก็ได้พอถึงเวลานักเรียนก็ต้องรวมเป็นชุดนะครับให้ครูด้วยเนาะในการส่งชิ้นงานตรงนี้นะครับสำหรับชั่วโมงนี้เนาะมีเท่านี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ